สวัสดีครับ พบกับผมพัทรโชคนะครับทางช่องฟอร์ดพัทรโชคนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมเจ้าตัว Everest Sport นะครับสี่คูณสองเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้าสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้คันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับราคาปกติของเขาแล้วนะครับจะจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับจะมีบวกค่าสีเพิ่มเข้ามา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้รวมแล้วราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Sport คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Everest Sport คันนี้มีอะไรเด็ดๆที่แต่งให้กับลูกค้ากันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหน้าเจ้าตัว Everest Sport คันนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าด้านบนของฝากระโปรงนะครับตัวนี้ จะมีอะคริลิก คำว่า Everest ติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับเป็นสีดำนั่นเองนะครับตัวนี้เฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะครับที่จะมีตัวนี้ติดมาให้นะครับผมในตัวอื่นจะยังไม่มีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้มีการอัปเกรดเปลี่ยน กระจังหน้าใหม่นะครับเป็นสไตล์แบบคล้ายๆกับ Raptor นั่นเองนะครับเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับเป็นฟอนต์ตัวอักษรแบบ F O R D Ford เป็นสีดำนะครับให้ความดุดันในตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะครับด้านนี้ให้อีกสามดวงด้วยกันนะครับตัวนี้ขณะที่เราวิ่งกลางวันนะครับไฟหรี่ แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะติดโชว์นะครับทำให้รถเนี่ยดูเด่นและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของด้านนี้นะครับยังมาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะครับช่วยระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดีทำให้อากาศเนี่ยไหลโฟหมุนเวียนได้ดีนะครับทำให้รถเนี่ยระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับในส่วนของไฟของเขานะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมตัวนี้ข้อดีของไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับแบบ แอล อี ดี ก็คือว่าในส่วนของไฟแบบ แอล อี ดี นะครับมันจะเป็นไฟที่ให้ความร้อนที่ต่ำนะครับแต่ให้แสงสว่างที่สูงนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับลำแสงของเขาเนี่ยจะเป็นแสงสีขาวนะครับทำให้เวลาที่ส่องนะครับสามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้อย่างกว้างไกลนะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย ขับขี่ในยามกลางคืนค่ำคืนเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับมองเห็นทัศนวิสัยหน้าตัวรถอย่าง ชัดเจนนั่นเองนะครับผมตัวนี้แล้วก็อายุการใช้งานของหลอด แอล อี ดี เนี่ยจะค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับจะยาวนานกว่าหลอดไส้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะครับยังมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะครับแบบ แอล อี ดี ให้เช่นกันนะครับเป็นรูปตัว C นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมีไฟเป็นรูปตัว C ทั้งสองข้างประกบกันซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของ Ford โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็น Ford เลยนะครับว่ารถเนี่ยวิ่งมาแต่ไกลๆเลยนะครับไม่ต้องดูที่โลโก้ว่าเป็นรถค่ายไหนครับสามารถบอกได้เลยว่านี่คือ Ford นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นดีไซน์เฉพาะ Ford จริงๆนะครับตัวนี้ถือฮะสวยงามมากๆนะครับและก็ยังมีประโยชน์ทำให้รถคันอื่นที่วิ่งสวนทางกับเรานะครับมองเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับทำให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่นะครับเวลาไม่ว่าจะเป็นกลางวันนะครับหรือกลางคืนนั่นเองนะครับผมตัวนี้แล้วก็ในส่วนของอ่า ด้านหน้ารถนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับให้อีกสี่จุดด้วยกันนะครับในรุ่นสปอร์ตนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไฟตัดหมอกของตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ถือว่าอ่าเป็น ไฟตัดหมอกที่สว่างคมชัดมากๆนะครับข้อดีของไฟตัดหมอกคืออะไรข้อดีของไฟตัดหมอกก็คือว่าในกรณีที่ลูกค้าต้องจำเป็นขับรถผ่าสายฝนหรือขับรถในทัศนวิสัยที่มีหมอกลงจัดนะครับตัวนี้จะทำให้เพื่อนร่วมทางที่วิ่งสวนทางมากับเรานะครับมองเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุขณะขับขี่นั่นเองนะครับผมทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะครับผมตัวนี้แล้วก็ในส่วนของชายกันชนด้านล่างของเขาในรุ่นนี้นะครับผมในตัวสปอร์ตเนี่ยชายกันชนด้านล่างจะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ให้ความโดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์สวยงามลงตัวมากๆนะครับตัวนี้และด้านล่างสุดนะครับยังมาพร้อมกับตะขอลากจูงคู่หน้านะครับขนาดใหญ่ให้ถึงสองข้างด้วยกันนะครับตัวนี้ถือว่าสวยงามและก็ลงตัวนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับว่าในส่วนของด้านข้างเนี่ยมีอะไรที่พิเศษกันบ้างนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า คิ้วล้อของเขาเนี่ย เป็นคิ้วล้อไซส์ standard ขนาดสามนิ้วมาจากโรงงานนะครับแต่ว่าที่เราเห็นอยู่นะครับจะเห็นเลยว่าคิ้วล้อเนี่ยดีไซน์แปลกไปนะครับสีจะไม่เหมือนของเดิมนะครับตัวนี้เราทำการอัปเกรดรับ wrap สติกเกอร์ให้กับลูกค้าใหม่นะครับตัวนี้เป็นการ wrap สีดำเงาให้กับลูกค้านะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย คิ้วล้อจะเป็นสีด้านๆนั่นเองนะครับตัวนี้ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กแบบสี ดำเงาเน้นเป็นดำเงานะครับในชุดแต่งสปอร์ตทั้งหมดนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับแม็กลาย แฉกนะครับพร้อมด้วยล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะครับตัวนี้มาพร้อมกับสเปคยาง สองห้าห้าทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับจากโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับยางกุสเยียนั่นเองนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของแก้มข้างนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับครีบระบายความร้อนให้นะครับในตัวของแก้มข้างแล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเล่นคลิปเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวสปอร์ตนะครับในส่วนของด้านบนนะครับเราก็จะเห็นว่ารถคันนี้มีความแตกต่างนะครับอย่างราวหลังคาแล้วก็ แถบด้านบนนะครับตัวนี้ ด้านหลังคาก็เช่นกันนะครับเรามีการ wrap สติกเกอร์ให้กับลูกค้าเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเพราะว่าลูกค้า request มาว่าอยากได้การ wrap สติกเกอร์แบบนี้เราจัดให้นะครับไม่ขัดใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะเราบอกเลยว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้เต็มที่เลยนะครับตัวนี้ในส่วนของกันศาสตร์นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ากันศาสตร์เนี่ยเราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับกันศาสตร์ฟิล์มนะครับติดให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าฟิล์มที่เราติดให้ลูกค้านะครับจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับรับรองว่าป้องกันรังแสง ยู วี แล้วก็ความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับเป็นสีดำนั่นเองนะครับผม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ที่ข้างกระจกให้ด้วยนะครับในตัวนี้ กระจกมองข้างเนี่ยยิ่งมีความใหญ่มากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งสามารถมองเห็นทัศนวิสัยข้างตัวรถขณะที่เราขับขี่ได้อย่าง ดีเยี่ยมนะครับทำให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มือเปิดของเขานะครับตัวนี้เป็นมือเปิดแบบขนาดใหญ่เลยนะครับ เปิดง่ายสะดวกสบายจับถนัดมือนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ ระบบกุญแจแบบ smart key นะครับสามารถเชื่อมต่อ การปลดล็อกหรือล็อกรถง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับกรณีที่ลูกค้ามีกุญแจอยู่ที่มือนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ย สมมุติว่าลูกค้าต้องการล็อกรถง่ายดายเลยนะครับสมมุติว่าลูกค้าต้องการปลดล็อกรถง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะครับขณะที่ลูกค้าหิ้วของสัมภาระมาก็สามารถใช้นิ้วเดียวได้นะครับตัวนี้ สามารถใช้นิ้วเดียวสัมผัสได้เลยนะครับผมสามารถล็อกได้ปลดล็อกรถได้นะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างด้านนี้นะครับจะมาพร้อมกับโลโก้คำว่าสปอร์ตเป็นอะคริลิกสีดำนะครับ ให้รถเนี่ยดูมีมิติและก็ดูมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับบันไดของเขาเนี่ยบันไดข้างของเขาจะเป็นบันไดข้างจากโรงงานเลยนะครับเป็นพลาสติกขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับพร้อมด้วยกัดลาย texture กันลื่นมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าแข็งแรงและก็ปลอดภัยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ฝาท้ายของเขานะครับในส่วนของด้านบนเนี่ยจะมาพร้อมสปอยเลอร์ให้นะครับแล้วก็ยังมีไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนกระจกมองหลังนะครับกระจกด้านหลังให้ด้วยนะครับโลโก้ Ford นะครับในรุ่นสปอร์ตเนี่ยโลโก้ของเขาจะเป็นรองพื้นสีดำแล้วก็อะคริลิก ที่เป็นฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับผมตัวนี้ถือว่าสวยและก็โดดเด่นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ยไฟท้ายเราจะเห็นเลยว่ามีการเล่นเส้นนะครับอ่า เส้นโค้งแล้วก็แบ่งเป็นช่องๆๆซึ่งไฟแบบนี้นะครับจะเน้นใช้ในรถสปอร์ตนั่นเองนะครับตัวนี้เรานำมาใส่ให้กับลูกค้าเพื่อความหรูหราและความสปอร์ตนั่นเองนะครับผมถือว่าสวยงามลงตัวมากๆนะครับผมตัวนี้ด้านตรงกลางนะครับของฝากระโปรงท้ายยังมาพร้อมกับโลโก้คำว่า เอเวอเรสต์ ให้นะครับตัวนี้ถือว่าสวยและก็สะดุดตานะครับในส่วนของด้านนี้นะครับยังมาพร้อมกับกล้องส่องถอยให้ด้วยนะครับขณะที่ลูกค้าทำการเข้าเกียร์ถอยนะครับตัวนี้จะมีภาพรีวิวอยู่ที่ ท้ายรถนะครับส่งขึ้นไปที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ด้านหน้าให้ด้วยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมองเห็นทัศนวิสัยขณะถอยจอดนะครับและก็ยังมีเส้นกะแบ่งระยะให้ลูกค้านะครับเป็นเส้นขนาดแถบสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับสีเขียวก็คือระยะพื้นที่ความปลอดภัยนะครับในส่วนของสีเหลืองก็คือพื้นที่เฝ้าระวังนะครับส่วนสีแดงก็คือพื้นที่อันตรายนั่นเองนะครับควรที่จะเบรกหรือจอดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับผมในส่วนของ ด้านชายกันชนด้านท้ายนะครับด้านนี้ก็จะมีพลาสติกติดมาให้นะครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนขณะที่ลูกค้ามีการ ขนสัมภาระขึ้นรถหรือวางสัมภาระนะครับอาจจะเกิดการขีดข่วนหรือริ้วรอยได้นะครับตัวนี้ป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้คำว่าสปอร์ตด้านท้ายให้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีกสี่จุดด้วยกันนะครับชายกันชนของเขาด้านล่างนะครับชายกันชนท้ายด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำด้านทำให้รถอ่ะดูมีมิติและดูสูงดูโปร่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสวยงามลงตัวมากๆนะครับและฝาท้ายของเขาเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับระบบ kick sensor นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายนะครับ อ่า อ่าเพียงแค่ใช้เท้าเตะนะครับตัวนี้ประตูก็เปิดได้เลยนะครับลูกค้าสามารถปิดประตูนะครับด้วยวิธีการคลิกก็ได้เปิดที่กุญแจก็ได้นะครับปิดที่กุญแจก็ได้หรือจะใช้แมนนวลก็ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถกดได้และตัวนี้ยังมีมาพร้อมกับระบบป้องกันการหนีบให้นะครับขณะที่ประตูเลื่อนลงมาถูกเรานะครับประตูก็จะหยุดและก็จะเด้งกลับให้นะครับตัวนี้ทำให้เกิดความปลอดภัยในการ ใช้รถได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้ถือว่า สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยจัดมาให้ครบครันพอสมควรเลยนะครับถือว่าสปอร์ตรุ่นนี้นะครับตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการอยากได้รถแนวครอบครัวไว้ใช้งานนะครับตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวที่ชอบ เดินทางแบบครอบครัวนะครับหรือใช้เป็นการขับขี่ในการทำงานในชีวิตประจำวันนะครับตัวนี้ถือว่า Everest Sport ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้รถสปอร์ตของตัว Everest เนี่ยไว้ใช้นะครับรุ่นสปอร์ตของ Everest นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับผมเพิ่มเติมได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณการออกรถนะครับ เรื่องของโปรโมชั่นของแถมหรือว่าเรื่องเอกสารการจัดทำไฟแนนซ์นะครับเรายินดีให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอฝากลูกค้าทุกท่านเลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดชมคลิป ดีๆรถสวยๆจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ ที่เรานำเสนอผ่านทางช่อง YouTube Ford ภัทรโชคให้ลูกค้าได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ